พยายามเอามุกของลุงป้อมในอดีตมาเล่นอะไรเงี้ยขำๆตลกตลกอะไรเงี้ย
อืม
ไอ้อย่างนี้มันกลัวควรจะให้พวกเด็กๆเขาทำไอ้พวกสสเออไอ้พวกก่อแก้วพวกอะไรนี่เขาทำ
ค่ะ อืม
คนระดับนายกเนี่ยเอามาเล่นมุกอย่างเงี้ยผมว่ามันก็ไม่สมฐานะการเป็นนายกนะไอ้อย่างเนี้ยผมว่าวุฒิภาวะค่อนข้างจะมีปัญหาแหละ
อืม
ครับ ฝ่ายรัฐบาล ก็ยังไม่เห็นนายกตอบอะไรนะโดยหลักแล้วเนี่ยนายกก็ควรจะตอบสักช่วงแล้วแหละจนถึงวันนี้นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นเกี่ยวกับ
ค่ะ อืม อืม
ที่คุณ ณัฐพงศ์อภิปรายก็ถือว่าเป็นการให้เกียรติฝ่ายค้าน
อืม
หรือว่าเหมือนกับการมาตอบลุงป้อมเนี่ยดูเหมือนกับเป็นการ เป็นการเยาะเย้ยถากถาง อารมณ์ขันอะไรมากกว่าเหมือนกับเหมือนกับเป็น เอามุกมาปล่อยในสภา
อืม อืม
ซึ่งมันไม่ใช่มันอย่างนี้มันกลัวควรจะให้พวกเด็กๆเขาทำไอ้พวกสสเออไอ้พวกก่อแก้วพวกอะไรนี่เขาทำ
ค่ะ อืม
คนระดับนายกเนี่ยเอามาเล่นมุกอย่างนี้ผมว่ามันก็ไม่สมฐานะการเป็นนายกนะ
อืม
มันน่าจะเป็นจริงเป็นจังกว่านี้ถ้าจะเล่นก็คือคุณต้องพูดอย่างเป็นทางการทางการก่อนสักสักระยะหนึ่งสัก
อืม
สักช่วงหนึ่งแล้วค่อยมาตบท้ายด้วยมุกอะไรเนี่ยก็ไม่มีใครว่าแต่นี่อยู่ๆเหมือนเจตนาที่จะมาปล่อยมุกกลางสภาไอ้อย่างนี้ผมว่าวุฒิภาวะค่อนข้างจะมีปัญหาแหละ
อืม อืม
ครับนายกก็ยังให้คะแนนไม่ได้ละเพราะว่าแค่นั้นถ้าให้แค่นั้นก็ถือว่าตกแหละ
อืม
นะครับนายกก็ตกไป นะครับ
อืม